พืชผักสวนครัว ขึ้นมาเองครับแบบนี้ครับมะเขือเปราะ โรยเม็ดทิ้งไว้ ก็ขึ้นมาได้เอง สามารถเก็บกินได้เรื่อยๆ อีกทั้งสามารถ ต้านทานโรคภัยได้ แต่จะแน่นไปครับเพราะไม่ได้แยกออกไปปลูก ถ้าแยกไปต้นจะใหญ่กว่านี้แตกกิ่งสาขา แต่นี่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเราไม่ต้องสนใจเขาขึ้นมาเองก็ปล่อยไว้ต้นไหนอ่อนแอก็ไม่โต ต้นไหนแข็งแรงก็โต ออกดอกออกผลได้กินเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ก็แบบนี้ครับรดน้ำสักครั้งหนึ่ง5 วัน 6 วันก็ยังดีเพราะจะได้ออกดอก มะกรูด ก็ใช้ใบ มาทำ ผัดหรือแกง ทำให้หอม สรรพคุณของ ใบ มะกรูด มีสาร หอมระเหย ช่วยทำให้ สดชื่น กินแล้ว ไล่ลม ทำให้ ร่างกาย รับสารอาหารกินข้าว